มเปิดปิดนะ on off ถ้าปิดอยู่มันจะตัวนี้จะขึ้นเป็นสีแดงปึ๊บหานี้มาดูเราเราจะตั้งโวลต์ยังไงโอเคอันนี้คือร้อยห้าโวลต์นะลูกค้าก่อนที่จะไปใช้นะตั้งโวลต์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปเสียบ
อ่า
ไม่งั้นพังกันบ่อยมากถ้าเป็นรุ่นเก่าจะพังเยอะมากแล้วก็กดกดเลือกให้ cursor มันวิ่งมาที่ที่โวลต์เนี่ยนะอันนี้โอ้ย
กดปุ่มทางขวาใช่ไหมคะตัววิ่ง
อ่านี่ ปุ่มปุ่มนี้เออ
อ่า
อ่านี้วิ่งมาที่นี่แล้วอันนี้คือบวกกับลบอ่าเรากดสมมติเราชาร์จแบต
เพิ่มกับลด
ยี่สิบ เอส ให้เราตั้งไปที่ แปดสิบสี่ โวลต์เนี่ยดูตัวเล็กๆนี่นะอันนี้คือจอแสดงผลมันอ่ากดไปที่ยี่เอ้ยเลยโคตรดีรุ่นเนี้ย
ดีกว่าตัวเก่าใช่ไหมคะตัวนี้
เฮ้ย ดีกว่าเก่าเยอะอันนี้ก็ปรับปรุงมาแล้วอ่าอันนี้หนึ่งแอมป์อ่าเดี๋ยวนะเรากดเลือกไปที่นะตอนนี้มันชาร์จสิบเก้าแอมป์ดูนะสูงสุดเท่าไหร่โอ้อันนี้เพิ่มมาได้ถึงสามสิบแอมป์เลยแต่เราจะชาร์จแบตเตอรี่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุเราก็จะชาร์จร้อยแอมป์แล้วก็ชาร์จสามสิบได้แต่อันนี้เราจะชาร์จ test สักอ่า test สามสิบเลยเพราะตอนนี้แบตมัน
พอตั้งเสร็จแล้วค่อยเสียบนะคะ
สามร้อยสิบเอ็ดแอมป์ เสียบปุ๊บโอ้โหเห็นไหมขึ้นเลย สองพันห้าร้อย วัตต์ สามสิบแอมป์
อืม
แรงมากเราสามารถปรับลดได้เลยกดเลือกก่อนอ่าเลือกมาที่แอมป์ก่อนอ่าแล้วก็ปรับลงแล้วชาร์จสักประมาณยี่สิบแอมป์โอเค
โอเคค่ะ ตัวนี้ รุ่นใหม่นะคะ
นิดหน่อยตอนชาร์จก็อย่าเอาอะไรไปบังลมมันแล้วกันก็
อ่า
ให้มัน flow ของมันไป
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าชาร์จไปสักพักหนึ่งมันจะทำงานได้จริงไหมอันนี้มันก็จะจำค่านี้เลยนะถ้าเราไม่ได้ไปกดอะไรปุ่มนี้ก็ปุ่มเปิดปิดปกติ
โอเคค่ะ
แม่แจ๋ว